สวัสดีครับพบกับผมเต้ยเตอหัววันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นเลยผลงานที่ผมให้ไว้ไม่ว่าจะเป็นหน้าช่อง TikTok นะครับหรือในกลุ่มครอบครัวนะครับตัวเน้นตัว V ตัวหน้าช่องโอ้โหมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับผลงานที่ผมให้ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับยูเครนหรือออสเตรเลียที่ผมให้ไปนะครับโอ้โหมาทั้งหมดเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวทุกท่านด้วยเลยกันเนาะนะครับก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับเรานะครับทางเข้าหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์เลย สำหรับฟุตบอลที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างแอลเบเนียนะครับจะเปิดบ้านพบกับโปแลนด์นั่นเอง สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นโปแลนด์เปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียมาได้1-0นั่นเองครับสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียเองวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเป็นอย่างไรครับวันนี้นักเตะชุดใหญ่พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างโปแลนด์เองพวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดครับวันนี้ก็จะนำมาด้วยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับศูนย์หน้าจากบาร์เซโลนานะครับวันนี้พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียเองพวกเขา 5 นัดหลังสุดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ5 เกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างโปแลนด์ 5 เกมล่าสุดพวกเขาชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ กับกำแพงที่เปิดมาในวันนี้นะครับยังมองให้โปแลนด์นะครับบุกมาเป็นต่อที่ปอปาตากลมเท่านั้นเองนะครับศักยภาพทีมของโปแลนด์ค่อนข้างดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับยังค่อนข้างอันตรายอยู่ตลอดเวลานะครับนะเมื่อเปรียบเทียบตัวนักเตะกันแล้วนะครับโปแลนด์ยังค่อนข้างดีกว่านะครับ หนึ่งตัวที่ผมเลือกเชียร์ในวันนี้นะครับผมขอมองไปที่โปแลนด์แล้วกันวันนี้น่าจะบุกมาเอาชนะแอลเบเนียได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะขอให้มองไปที่โปแลนด์วันนี้น่าจะเอาชนะแอลเบเนียได้ไม่ยากนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกับผมเต้ยเตอหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ